กว้างพอสมควรนะ ใช่เสียดายมากเลย หาดที่บ้านไงน่าเสียดายมันหายไปมันกว้างกว่านี้เยอะ โหนี่เขาเอารถลงมาข้างล่างกันเลยเนี่ย รถไถนี่คงพอได้
แล้วน่าจะเอาคูโบต้ามาปะ
เออ
โอ้โห แล้วกล้าใส่อะไรนะพ่วงที่เราใส่ยางกันอะ
เออ ก็กว้างอยู่นะ
มันยาว น่า มันยาว
มันจะแห้งทันหรือ
หิวข้าวมันวะ
โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> อีตอนอยู่บ้านก็ไม่หิว
เข้าห้องน้ำเมื่อกี้แล้วมันออก เมื่อนั้นทำมาเล่นอยู่นี้
ลองดูได้เบก ลึกไหม เว้ยเก็บดีๆนะว่ารองเท้าน่ะ มันก็หาย ปล่อยกู <laughs> ปล่อยกู
โอ้ยเอิร์ธเอาหมามาเล่นฟุตบอลด้วย
นี่ไง มีไม้แง้มมาให้เนี่ย หาดแสนนะครับบ้านม่วง
ก็มาสจันนู้นเหรอ
สังคมหนองคาย ยังไง จะปูเสื่อตรงไหน ตรงกลางเลยเหรอ ฮะ มันจะไม่เปียกเนี่ย
มาเล่นน้ำ ไม่ปูเสือไง ฮะ
ตรงนู้นก็ได้นี่ตรงนี้ข้างบน
ดูนู่นไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย
ตรงนี้ปูไปเพื่ออะไรเนี่ยนั่งพื้นเลยดีกว่า
มันสุ่มดากนะไม่ให้ทรายเข้าดาบไหม
เพื่อแค่นั้นใช่ไหม <laughs> โอ้
นี่เราต้องปูตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ปูตรงนี้ เฮ้ยตีลังกาโชว์ดิ เร็ว ตีบ่เป็นอะไรวะ เมื่อนั้นทำมันดีเขาซ้อมออก
อืม
ตอนนั้นนะอาฟูเสือ มาเล่นแบบ เล่นน้ำอย่างนี้คงไม่ได้ไปแล้วกิจแล้ว แม่ว่าทำอะไรกินทำอะไร
หอบไปไหนมันนะ ไปนู่นเหรอ
โอ้ยดูหมา
ฮะ
ดีใจ
ไม่ได้ตีลังกามา30 ปีแล้วแกคิดว่าพี่จะตีได้ผม
เฮ้ย เช็คดูน้ำก่อน ไอความลึกของมันก่อน
เช็คร่างกายก่อนนะยิ่งไปนู่นเจ็บนู่นเจ็บนี่ด้วย
อ๋อ เช็คร่างกายเหรอเช็คร่างกาย เฮ้ย
คอหักตาย
คอหักเลย
ไม่ผ่าน
เอ้ามันไม่ลึกนั่นน่ะ
มัน
เออ บอกว่าไปเช็คดูน้ำก่อน
เช็คน้ำไหนเช็คร่างกายก่อนไหม
ไอ้นั่นเหรอไอ้
น้ำมันตื้นว่ะ
เอ๋เหรอ ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้อยู่ในเฟรมมั้ย
น่าจะได้นะ
โอ้ยดู
ดูหาคนเล่นน้ำด้วย
โอ้ยน้ำเข้าหูด้วย
บอกแล้วเดี๋ยวกลับไปก็เรียก ทางขับรถไหม ทางแต่ละทางก็รู้
เมื่อกี้มาอยู่นี้วะ มันอาลงมาอยู่แค่นี้ กิจกรรมเล่นน้ำคลายร้อนนะครับ
เย็นอยากถ่ายอีกแล้ว
มันก็สระไงก็ครบกำหนดสระแล้วไงวันนี้
มาแบบเมื่อวาน
ตอนไหน
แบบเมื่อวานไงเล่นน้ำโขงไง
เล่นน้ำโขงวันก่อน
เมื่อวานไม่ได้ลง
ว่าลงที่ไหนอ่ะ แกหลงวันแล้วพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วนะ ความกว้างความยาวของหาดก็อยู่ประมาณกี่เมตรวะเนี่ย ประมาณ200 เมตรได้ไหม
แค่เอาไอ้นี่
ปกติมันต้องเยอะกว่านี้เนาะ เสียดายแบบว่าเขาทำกันสุดแล้ว ไหนบอกมันลึกไงมันไม่ลึกอ่ะ
โอ้ยถ้ามันลงไง หมดร่องน้ำนั่นนะมันไปน้ำลึกเลยนะน่ะ
ฮะ มันน่าจะหมดแล้วมันลึกเลยมั้ง
ใช่
ฟุบลงไปอย่างเงี้ย
เลยเออ
เออสุดแล้วเรียบร้อยเลย
จะมาได้
แต้ม ทำท่านี้หน่อย <laughs>
แม่ ต้องแต่งชุดใหม่ไหม
ได้ทำไปแล้วนะเล็กไม่เห็น
เหรอ โอ้มาช้าดิ ป่าชายเลน ชายเลน แนวปะการัง
เว้ยมันน่ารักขนาด
ได้อยู่
อย่าไปนะเที่ยวนะเนี่ย
แง่งหินนี่เรียบร้อยแล้วนะไม่รู้จะไปโผล่ตรงไหน
อย่าดิ้นไปจะ
มันนิ่มๆมาดีแล้วดีกว่าเหยียบหินเจ็บๆโอ้ดูมันดูมัน อาบน้ำนี่สระผมมา ดูความใสของน้ำ นี่
โอ้ยมันเล่นกันมัน
หมดก็หมดบ่ลงก็คือ สระแล้วเรียบร้อยยังแต่
สระผมสระ
มันมีแต่น้ำ เปิดใจให้ขี่เราแน่
ดู เอาชัวร์ๆนะ
แม่มันหายก็ไม่กลัวแต่ว่าผมแจ้งจะได้
เป็นไงถึงไหม เหยียบถึงอยู่ พี่น้าไปก็น่าจะถึงอยู่
ไปตั้งไกล เดี๋ยวเตะ
เมาน้ำเฮ้ย
เมาจริงเมาจริงถ้าคนไม่นานๆลงทีนะ
ไม่
มัน
น้ำไหลตรงไอ้
มันเหมือนเมาเรือแหละอาการเหมือนเมารถเมาเรือเหมือนกัน
ตาลายแล้วมัน
โอเค
ไม่ได้ใส่น้ำส้มนะมะนาวล้วน
ห้องน้ำเสร็จแล้วมันปวดท้องเลย
ๆหารสจัดกันนั่นแหละ
ดูบรรยากาศสวย
เรียกกู้ภัยแป๊บ
ประเทศลาวจ้า
พบ ชายขึ้นอืดหนึ่งคน
นั่นน่ะ
นึกว่า4-5 หมื่น
โอ้ยร้านพยาบาลซื้อ250,000แต่เอา นั่นมาเลยมาแต่งเลยโอ้นั่นน่ะ
หมดหวังแล้วล่ะนะ
คันนั้นน่ะ ซื้อสดเด้250,000น่ะ
หมดหวังแล้วล่ะ
ฮะ
ได้
แพงจัง
ได้แต่ล้อหน้ามันมั้ง
แกทำผู้นั่นด้วยมั้ง ไอ้เบนน่ะผู้ที่มานั่นน่ะ ไปไปไปว่าง วางบ่วางวางอย่างเดียวกัน
ไม่ว่างเลย มา
ลาว
รถลาว